เอาแล้ว นี่แหละ ให้เห็นกันชัดๆที่เพื่อนบอกว่ามีดแมงมุมคืออะไร โลโก้มันเหมือนแมงมุมไงเฮ้ยแต่พูดจริงๆนะ โลโก้ไม่เหมือนแมงมุมว่ะว่าเหมือนเห็บหมาอะ
ที่แบบเจอแล้วบี้บี้บี้ใช่ไหม
เออโทษทีโทษทีครับเหมือนแมงมุมเหมือนแมงมุมเอาเอาเอาว่ามา
สวัสดีครับมันในแคมป์2010 ดูวิดีโอย้อนหลัง YouTube มันในแคมป์2010 คิดอะไรไม่ออกเข้า Google มันในแคมป์2010 ดูวิดีโอย้อนหลังมันในแคมป์2010 ตอนเช้า
พูดไปแล้ว
ตอนเช้าไม่รู้ทำอะไรไปวิ่งสวนจตุจักรเจอกันครับตอนเช้า
เออเออเออใช่
เจอแล้วทักทายนะ อย่าชก เจ็บ พี่ผมชกพี่ อ้าว สวัสดีครับ พี่วันนี้ช่วงอะไร
ช่วง
แนะนำแนะนำ
ยังไงพี่ครับจะแนะนำอะไรก็ Spyderco เหมือนเดิมนี่พี่
เฮ้ย แนะนำอะไร เอ้ย เฮ้ย นักเลงต่ำพันนะ ไม่ต้องดู
นั่นไง
นี่หลักหมื่น
อืม
โอ้โห
ให้เขาดูหน่อยให้เขาดูหน่อย
มีดหลักหมื่นมันต้องดีแน่เลยครับ
อย่างแรกเอาอย่าเพิ่งเอาดูตัวมาก่อนบอกชื่อรุ่นก่อน
คูครี
KUKRI คล้ายๆตีคล้ายๆตีคีที่เลยป่ะพี่
อะไรวะ พีคีหรือครีโอ
อ่ามันเป็นมีด limited edition
มันเป็นมีด limited edition
ครับ
นะครับ
ของ Spyderco
เหมาะสำหรับพวก The Collector
ครับผมเอากล่องออกครับเกะกะ
นะครับ ครับ โอ้โห พี่อะไรวะเนี่ย หน้าตาอลังการ เอาแน่นอนไง
พี่ครับมีดมันกลางไม่สุดป่ะครับพี่
มันสุดแล้วแหละ มันได้แค่นี้ คนดีไซน์เนี่ยตระกูลเอชชิม
ครับ เอชชิม
แต่เอชชิมตอนนี้ทำไต้หวันนะ
ครับ
แต่นี่เอชชิม Japan
ครับ
ออกมาแล้วประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
ครับ
แพงยับหลักหมื่นแล้วกันไม่บอกแล้วกันว่าหมื่นเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ มีพี่คนหนึ่งก็สนใจเหมือนเดิมพี่หมี โอ้โห
เจ้าพ่อตัวสั่ง
กูจะต้องหาของมาเอาชนะแกให้ได้ กูจะต้องมีของที่แกไม่มี กูไม่ยอม เขาจะมีอะไรเยอะกว่ากูไม่ได้
เอาอย่างแรก
กูต้องมี
เอาอย่างแรกเห็นรูแล้วกับคลิปได้แค่
กลับคลิปได้นะครับมือหมดหมดคือคุณรู้จักมีดกุลขาไหม
อืมซ้ายขวา อ่า กุลคาร
อ่า มีดกุลขา มันเป็นมีดพวกอาหรับ
อาดับประจัดถึงถึง
หัวหัวมันจะโค้งๆอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอาหรับปาเลสไตน์เออมีดมันจะโค้งๆเงี้ยเขาก็มีแรงบันดาลใจออกมา
เออ
ก็เลยทำมาเป็นมีดพับนะครับ
อ่า อ่า
พวกนี้ทำไม่เยอะ
อ่า
ผมไม่รู้ว่าปกติมันเป็นด้ามดำ
อืม
แต่ตัวนี้มันเป็นด้ามเขียว
อืม
กำลังจะบอกว่าบางตัวมีดเขาไม่ได้ไอยี่ห้อแมงมุมเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาขายนะ แต่เขาทำมาให้ dealer
อืมเหมือนของ
เหมือน
souvenir
เหมือนของ souvenir
อืม
แล้วคุณคิดดู dealer เขามีไม่กี่เจ้าหรอก
อืม
มันไม่มีขายในตลาด
อืม
มันไม่มีราคา
อืม
มันไม่มีราคาอินมาอยู่ๆเขายัดมาให้คุณขอบคุณมากครับ ที่คุณเป็น
อ่า
dealer ตัวแทนจำหน่ายของเรา
อืม
แล้วมีอีกนะ
เออ
แล้วคุณคิดดูหนึ่ง dealer มีเล่มเดียว แล้วเอามาปล่อยกันในตลาด
อ่า อืม
คุณก็ว่ากันไปแล้วกัน
เออ เอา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 เหลาสรรพคุณก่อนดิคุณ
เหลาสรรพคุณ
ด้ามก่อน G10 แน่ๆ
ด้าม G10 สีเขียวนะครับ
ครับ
G10 สีเขียวมันก็จะเป็นเป็นยุคนี้มั้ง
อ่า ตัวเหล็กตัวเหล็ก
ยุคสีเขียว ตัวเหล็ก VG10
อ่า พี่ครับเหมือนเดิมครับ ถ้ามันเป็นมีดดีไซเนอร์มันต้องทิ้งลายเซ็นไว้ขอดูลายเซ็นมาหน่อย
มันต้องทิ้งลายเซ็นไว้เอชชิม
ขอดูลายเซ็นมันหน่อย
อ่า พ่อเป็นคนเป็นกุ้งอ่ะ ชิม
อ่านี่โลโก้เขาอยู่นี่อ่า
อะไรสักอย่างเขาจะมีลายเซ็นอยู่มีญี่ปุ่นและที่สำคัญไอ้มีดแพงๆ แมงมุมเหลือง
เดี๋ยว อันนี้กำลังจะบอกพอดีว่าเพื่อนดูคลิปแล้วจะงง เดี๋ยวดูในคลิปหน้า
ครับ
แมงมุมเหลืองคืออะไร
อ่านี่ไง
เอ อเออ เดี๋ยวไว้อธิบายกันคลิปหน้าแล้วกันแมงมุมเหลืองคืออะไร
อธิบายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สนใจก็ไม่มีหรอก อันนี้มีเจ้าของแล้ว
อืม
แต่จะมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ
อืม
ผมไม่ยอมหรอกพี่
กำลังจะบอกอย่างนี้ครับ
ผมต้องชนะพี่ให้ได้
กำลังจะบอกว่าเพื่อนๆเราหลายคนก็เป็น The Collector
The Collector
ฉะนั้นถ้าคุณหาคุณกำลังควานหาสิ่งที่คุณต้องการอยู่
ครับ
ก็ลองมาถามกันดู ไม่รับปากครับ
ลองมาดูแล้วกัน
ไม่รับปาก
ไม่รับปากไม่รู้
บางรุ่นอาจจะผมจะหามาได้
ผมก็หา ผมก็ collector เหมือนกัน
บางรุ่นอาจจะหาไม่ได้จริง ๆ ก็จะบอกไปว่าหาไม่ได้ครับพี่ รุ่นไหนหามาได้เราก็จะบอกกันไป
ถูกต้องครับ
นะครับ
ก็สนใจก็ลองมาดูที่นี่แล้วกัน ก็จะมีของแปลกใหม่มาเรื่อยๆหมุนเวียนมาเรื่อยๆ
กับ
มาเติม คือ คือมาดูแวะมาหาก็ดีใจแล้ว
เออ
ไม่ต้องซื้อหรอกมันแพงอะ่ะ
อืม แวะมาทักทายถ่ายรูปลงเฟซซะหน่อยเออ
เออ มาดูกันมีเอ้ยพี่มีอะไรมาใหม่คือเอ้ยแปลกหูแปลกตากัน เราก็หามันก็เป็นของสะสมอ่ะเราชอบอ่ะเฮ้ยเราว่ามันสวยดีใครสนใจชอบเราก็เราก็ขายไปเราก็บวกกำไรนิดหน่อยเฮฮาเฮฮากันไปนะครับ
อ่า อืม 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 อืม
หายไปหามาใหม่วันนี้ซื้อมาห้าพันพรุ่งนี้ซื้อเจ็ดพันมันซื้อแปดพันกูจะขายทำไมวะห้าพันเนี่ยไอ้เหี้ยแพงชิบหายเลย เอ้าสนใจมาดูแล้วกันสวัสดีครับ
จ้า